สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะสีก็มาเที่ยวที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรค่ะ แล้วก็มาสัมผัสกับขนมปังชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเพื่อนๆคงจะคุ้นหูคุ้นตา เอ้ยไม่ใช่คุ้นหน้ากันเป็นอย่างดีค่ะ แซนด์วิชโบราณนั่นเอง มาที่นี่นะคะสีก็จะมักมาทานแซนด์วิชโบราณที่นี่ค่ะ ทำให้เรานึกถึงบรรยากาศแบบเด็กๆนะคะ แซนด์วิชโบราณของเจ๊ดมตะพานหินค่ะ เขาบอกว่าขึ้นชื่อเหลือเกินค่ะ อย่างนี้นะคะ ชิ้นบิ๊กๆขนาดนี้ 15 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาดูดีกว่านะคะว่าแซนด์วิชโบราณเจ๊ดมตะพานหินนั้นจะมีรสชาติเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แกะกันก่อนเลย เขาใส่มา2ชั้นนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ แกะแกะแกะค่ะ ด้านในไส้ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ น้ำแซนด์วิชนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะหอมนะคะ แล้วก็หวานกำลังดีเลยค่ะ นึกถึงตอนเด็กๆนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันละกัน น้ำลายไหลค่ะ แอบกลืนน้ำลายไป2ครั้งละ นี่ค่ะ หมูหยองเต็มๆนะคะ ขนมปังนุ่มๆนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห งำ ขอชิมนิดนึงนะคะ ขออีกคำหนึ่งค่ะ อันนี้จะบอกว่าเป็นชิ้นที่2แล้วล่ะค่ะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ร้านกาแฟอันโกะตะพานหิน ลอง search และลองหาทานกันดูนะคะ บ๊ายบาย